สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเชอเบลดัมซิ่งนะคะ วันนี้มา ช่วยรถดัมสาวนุ่นค่ะ เราจะมาเก็บของ เพื่อจะย้ายกลับบ้านก่อนหยุดปีใหม่นะคะ เซบูจะถอยรถดัมมากระตุกเทรลเลอร์ แต่มันตก เบิ่งทางนี้มันกิ้วบ่นี่ เลยให้เจ้าซันนี่พี่ใหญ่ของเรามาช่วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมว่ามันอยู่ท่าไหน เพราะว่าล้อนี้ลอยแล้ว นี่เจ้าของรถ เอียงละงาง ดูนะคะ เอียงมาก <laughs> ตอนนี้เราเอาดินมาเสริมข้างด้านล้อนั้น เอาขึ้นง่ายๆเด้อ
กดกระบะเลยกดในกระบะเลย
เดี๋ยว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 สีเวียงจังไหนอ๋อแพนิคจะขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าเราเคยรถคว่ำที่มันนอนไปกับถนนเลย โอ้เคยวิ่นเคยวิ่นแค่นี้เคยสิขึ้นเบาๆเบาๆน่าจะเอาหน้ามานี่น่าจะดึงเบียงมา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 โอ้มันทรงสีมองงอบ่เดี๋ยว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 ตรงตรงตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ข้อถอยจังหน่อยเบรกไว้เบรกไว้เดี๋ยวเด้อยังดีนะคะที่เรายังไม่ได้ย้ายแมคโครออกไป จะเอารถเฮ็ดเบาๆได้เว้อ เรียบร้อย สี่จุดเกิดเหตุกันอ่ะ <laughs> กระตุกอันเทเลอร์ นี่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 เดี๋ยวเรามาชี้จุดเกิดเหตุนะคะ เสียวุฒิน่าจะถอย นี่นี่ ล้อหนาอยู่หลุมนี่ เจ้าถอยมาตีเสียวุฒิ ฮะ เจ้าอ้วยแล้วเจ้าถอยมาสันบ่ เจ้าอ้วยแล้วเจ้าถอยมา ทางมันกิ่วโพด
แล้วสิบล้อ
เบิ่ง เบิ่งทางล้มรถกระบะ ดูนะคะทาง เสริมคู่แล้วสาวนุ่นเอารถออกไป แมคโครก็จะไปกระตุกเทรลเลอร์เสียวุฒิต่อ เพราะเราจะ ย้ายรถออก ออกไปจอดไว้ใกล้ๆหน้างานนะคะ เบิ่งแหน่มันกิ่ววิทแค่สี่ล้ออะ ล้อล้อนอกของรถดำกะสิออกทางสิเหยียบแต่ล้อใน เกือบไปแล้วสาวนุ่น